Hello สวัสดีผู้ชมสอนเกวันนี้ถ้าเรามาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด 1.20.1 กันต่อนั่นเอง ใช่ฮะภายในวันนี้นะฮะก็คือถ้าเกิดว่าถ้าคลิปนี้โดนโหวตเสร็จเนาะวันนี้นะฮะเราจะมาทำฟาร์ม amethyst นั่นเอง นี่ฮะ อันนี้คือ amethyst ที่อยู่ใต้บ้านผมเนาะ ซึ่งก็คือผมได้เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว และได้พาน้องแอเร่ลงมาแล้วนั่นเอง มาเริ่มเลยละกัน ฟาร์ม amethyst เราฮะเป็นฟาร์มที่ผมไป แบบออกแบบแล้วก็ไปค้นหาอะไรมาละว่ามันทำยังไงบอกเลยว่าโคตรง่าย คือตัวโดยเฉพาะตัวจับเวลาที่แบบโคตรง่าย เราเริ่มเลยละกัน เราต้องการ piston observer dropper redstone comparator redstone torch แล้วก็ redstone dust อ่าฮะ โอเค เราขั้นตอนต่อไปก็คือเราต้องหาว่าเราจะเอาตรงไหนเป็นตรวจที่ตรวจจับ ซึ่ง ตรงต้องเป็นตรงที่พื้นที่อำนวยด้วย ผมว่า ทำจากด้านบนลงมาด้านล่างดีกว่าฮะ อันตัวบนๆน่าจะทำง่ายอยู่ ขึ้นไป ขึ้นไปจึบ จึบจึบ เสียงแมงมุม ขึ้นมา โอ้ตรงนี้เป็นถ้ำเหรอ อุดดิฮะ ถ้าเป็นถ้ำเราก็อุดไป โอเค ไอ้ด้านบนนี้น่าจะไม่มีอะไรขวางเราได้แล้วค่ะ อ่ะ ย้ายมาด้านบนนะทุกคน ย้ายมาทำด้านบนดีกว่า โอเค เราจะเริ่มโดยการเราจะเล็งตรง นี้ อ่ะฮะ โดยเราต่อบล็อกไปนิดนึง ขุดหน่อยนึง observer ตรงนี้ piston อีกข้างหนึ่ง อ่ะฮะ ตันอย่างนี้ โอ๊ะตก ขึ้นไปไหม piston ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ขอขุดออกไปก่อน อย่างนี้ แล้วก็ dropper มาตรงนี้ ขุดอีกนิดนึง ตก อ่ะฮะ hopper ชี้มาฝั่งนี้ อ่ะฮะ จากนั้นต้องการพื้นที่เป็นแพลตฟอร์มเพิ่ม หนึ่งขอหินหน่อย เอา หินนี้มา วางเป็นแพลตฟอร์มก่อนฮะ ต้องการพื้นมาก อ่ะฮะ ตรงนี้เราจะวางเป็น redstone comparator เพื่อตรวจจับ dispenser ตรงนี้จะวางเป็นไอ้เล่หลบไปก่อนดิลูก หลบไปก่อน เป็นอะไรกับบล็อกนี้เนี่ย หลบไป ไปเก็บของมาให้หน่อย ตรงนี้เราจะวางเป็น redstone torch อย่างนี้ อันนี้เราต้องจำใจไม่ให้มันอันนี้ฮะ ไม่ให้มันโตอ่ะ ต้องจำใจหน่อย โอเค ผมรู้สึกว่า อันหนึ่งนะ อันนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องขุดฮะ ขุดเพิ่ม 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 นี้ แล้วก็ hopper ตรงนี้เราจะวางแบบนี้แป๊บนึงนะ ผม ไม่ใช่ดิ มุมนี้ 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 มุมนี้ฮะ แล้วก็ redstone torch ตรงนี้ อ่ะ โอเค แล้วไงต่อ ตรงนี้ redstone อันนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ต่อมาฮะ เออไม่ใช่ ต่อ redstone ต่อ redstone นี่เฮ้ย เออ อันนี้ขุดอีกฮะ มาอย่างนี้ ต่อ redstone อย่างนี้อ่ะฮะ แล้วก็สองอัน comparator อันนึงชี้ตรงนี้ ไม่ อันนึงชี้อย่างนี้ อันนึงชี้แบบนี้อ่ะฮะ แล้วก็ redstone dust อ่ะฮะ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือมั่ว มั่วหรือใช่ ก็เหมือนจะต้องชี้หนึ่งนะ เหมือนต้องอย่างนี้ด้วยปะ เหมือนต้องอย่างนี้อ่ะฮะ น่าจะถูกแล้วฮะ น่าจะได้แล้วใช่ไหม อันนี้ในนี้ต้องมี ในนี้ โอเค น่าจะถูกแล้วฮะ แล้วเราก็ไปก่อนอื่นเลย เราต้องต่อ redstone ตรงนี้ให้ piston ด้วยฮะ โอ้ยอันนี้ต้องพูด อ่ะฮะ แล้วก็เราก็ใส่ item 4อันไปในนี้ อะไรก็ได้4อัน 1 2 3 แล้วก็4โอเค ทีนี้วงจรเราก็น่าจะเสร็จแล้วฮะ ใช่ไหม มันน่าจะวงจรอย่างนี้นะ ผมไปเช็คแป๊บนึงนะ โอเค ถูกแล้วฮะ วงจรก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้ผมวางบล็อกอุด hopper ไว้เพื่อไม่ให้มันมีบล็อกอะไรก็ตาม หรือแม้แต่แอเล่เสลอโยนของใส่ hopper อันนี้ อันนี้แหละฮะนี่แหละ คือเราเสร็จแล้ว ใช่ฮะ นี่คือเสร็จแล้ว ก็คือหลักการก็คือว่าในนี้นะฮะ มันจะมี item อยู่4อันใช่ปะ พอ amethyst อันนี้โต มัน observer ทำงานเสร็จส่งกระแสไฟให้ dispenser dispenser ส่งกระแสไฟให้ hopper และไฟก็จะกระพริบครั้งหนึ่ง อ่ะฮะ ซึ่งมันจะประมาณว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ย3รอบ พอกระพริบครั้งสุดท้ายเสร็จปุ๊บ มันจะสั่งตัดในทันที คือผมไม่ค่อยเก่ง redstone เท่าไหร่ผมอธิบายได้ประมาณนี้แหละเนาะ เอาง่ายๆคือเป็นการเหมือนทำให้ เหมือนทำให้ ให้มันตรวจว่ามันต้องกระพริบ4ครั้งนะถึงมันจะเก็บของได้ ซึ่งอันนี้ผมไปดูจากพี่อารีไนท์นะเนาะก็นั่นแหละ ก็ฮะคือผมเป็นวงจรที่ผมไม่ได้คิดเองนะ แต่ผมไปดูคนอื่นมา ซึ่งคือให้ผมคิดเองคือผมน่าจะปวดหัวตายแน่ๆเลยทุกคนเพราะผมไม่ค่อยเก่ง redstone เท่าไหร่ขอให้เข้าใจกันด้วยนะทุกคน แต่เอาเป็นว่าขั้นตอนต่อไปเราก็แค่วาง piston ฮะ วาง piston ดันให้ไอ้ ให้ไอ้นี่แตกหมดฮะ ซึ่งก็น่าจะไม่ยากเท่าไหร่หรอมั้งไอ้ด้านบนนี้เราจะเว้นไหมอะทุกคน หรือว่าเราจะด้านบนนี้ผมว่าเว้นไว้ละกันเนาะเพราะรู้สึกว่า ถ้าเราดันให้มันแตกถ้าเราดันด้านบนนี้มันแตกก็ได้นะ เนี่ยแต่ มันจะดูขี้งกไปหรือเปล่าวะ คือผมว่าถ้าเกิดทำให้มันดันด้านบนเนี้ยน่าจะได้อยู่ฮะ โอเค เราจะวาง piston กลับหัวเลย แล้วเราก็ขุดออก ตรงนี้ก็ด้วยไหมตรงนี้ด้วยไหมแต่ไม่เอาดีกว่า ตรงนี้ปล่อยมันไป โอเค แล้วเราก็ต้องต่อให้มันครบทุกอันเลยฮะ อันนี้ดันอันนี้เนาะ โอเค อันนี้ดันนี่แล้ว ผมต้องต่อสายลงไปด้วย เอาหินมาฮะ ต่อลงไป โอเค ผมได้วางวงจรไประดับหนึ่งละ ซึ่ง ขอแก้นิดนึง มันมีจุดหนึ่งที่ต้องใช้ observer ด้วย ใช่ เพราะว่าไฟมันไงดี ไฟมันไม่แรงพอฮะ เรามาตรงนี้ ผมได้วาง piston ไปแล้วหน่อยนึง แล้วผมก็เลยขึ้นไป craft ของ แล้วผมก็ลืมว่าผมต้องวาง observer นิดนึง ไอเล่นอยู่ไหมโอเคยังอยู่ ได้ยินเสียง เราขึ้นไปด้านบนฮะ โอ้ย เดินขึ้นไปก็ได้ ถ้าจะบินแล้วมันติดเมื่อกี้ ชึบ ขึ้นมาด้านบนฮะทุกคน ชึบ อ่ะ ตรงนี้ใช่ไหม เราต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็น observer อย่าง ไม่ใช่ อย่างนี้ อ่ะ ให้มัน ให้ไฟมันอันนี้ฮะ ให้ไฟมันพอแบบ พอไปได้อะถ้าเกิดเราวางเราต่อไปอย่างนี้เลยอะไฟมันมาแป๊บเดียวเองนะทุกคน ไฟมันมาแป๊บเดียวแล้วมันก็ไปอะซึ่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ โอเคไอ้ตรงนี้นับหนึ่งแล้วใช่ไหม ฮะ เดี๋ยวผมต้อง ผมว่าอย่าเพิ่งใส่ของดีกว่าแฮะ อย่าเพิ่งใส่ของดีกว่าฮะ โอเค หนึ่งนะแล้วมันเมื่อกี้มันสั่งตัดเหรอ ช่างมันก่อนแล้วกัน เราไปวางวงจรกันต่อ อือฮึ อ๋อ อันนี้ช่างมันละกันนะผมรู้สึกว่าไม่วางแล้วดีกว่าโอเค ทีนี้จะเรียกได้ว่าฟาร์มเราเสร็จสมบูรณ์แล้วไหมก็ใช่ฮะซึ่งลักษณะมันก็อีลุงตุงนางอย่างนี้แต่ว่าเรายังขาดส่วนหนึ่งไปนั้น แป๊บนึงแต่ก่อนจะทำส่วนต่อไปเราผมไปต้องเอารีเวอร์ด้านบนออกก่อน ขึ้นไป เอารีเวอร์ตรงนี้ออก ปิดไม่ใช่ออกคือปิดไฟนั่นแหละ ไฟค้างเหรอ oh no ไฟค้าง หนึ่งรีเวอร์ปัญหาเพราะรีเวอร์เลย ไฟมันค้างอันนี้ต้องตัดไฟตรงนี้ โอเค เอ้ยตก my god amethyst หล่นมาเต็มโอเคขั้นตอนสุดท้ายละเราก็เอา observer แล้วเราก็เอาnote block ฮะแล้วก็ hopper แล้วก็กล่องมา จากนั้น นะฮะเราก็วางกล่องเลย จะวางกล่องตรงนี้ละกันมี hopper ตรงนี้ วาง hopper 9x9 ฮะ แต่ตอนจะเว้นตรงกลางไว้นะเว้นตรงกลางไว้ เป็นวงจรเก็บของโดยใช้แรงงานแอเร่นั่นเองฮะ ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะฮะตรงนี้เป็น observer หันหน้าชนกัน นึงนะ ให้มันหันหน้าชนกันยังไงเนี่ย อย่างนี้ละกันแล้วเราก็ piston มาดันฮะ เอา piston มาดัน อย่างนี้ แล้วก็อีกหน้าหนึ่ง ต้องดันลงอีกอ่ะแป๊บหนึ่งต้องดันลงไปอีก อ่ะฮะ แล้วก็ของก็เข้ากล่องหมดเลย ตรงนี้ก็วางแบบนี้ แล้วก็ note block ฮะ ซึ่งเสียงมันก็จะไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ คือฟังไปคุณหลอนแน่ๆ อ่ะแล้วเราก็ปล่อยน้องแอเล่มาเลยฮะให้น้องทำหน้าที่ของน้องนั่นเองนี่ โอเค แล้วขั้นตอนสุด แล้วขั้นตอนไม่ใช่ดิแล้วคือฟาร์ม amethyst ของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนั่นเองเนาะซึ่งบอกเลยว่าใช้เวลาทำนานนิดนึงมันนานตรงที่เราวางอันนี้นี่แหละแต่ก็คือลักษณะฟาร์มมันง่ายมากเลยนะฮะคือแต่มันใช้ของแพงนิดนึงแหละก็เข้าใจได้คือมันต้องใช้แอเล่เก็บเนาะถามว่าทำไมไม่ใช้น้ำเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นระดับค่อนข้างต่ำฮะถ้าเราใช้น้ำเราจะมีปัญหาเรื่องการวาง hopper วางอะไรอีกแต่ตอนนี้ก็คือเราก็ให้น้องแอเล่หรือแรงงานของเราเก็บ amethyst ไปเนาะแล้วก็คือนั่นแหละส่วนที่ทุกคนควรจะ ควรจะลองจริงๆก็คือส่วนของอันนี้ฮะส่วนของวงจรจับเวลานั่นเอง ซึ่งแป๊บหนึ่งนะ ซึ่งอันนี้คือมันตัดไปแล้วครั้งหนึ่งใช่ปะผมโอเค คือประมาณว่า ยังไงดีเวลา ไอระยะตรงเนี้ยถ้าตรงเนี้ยมันไม่มีตรงอื่นก็ต้องไม่มีด้วยฮะเอาง่ายๆคือเราต้องสั่งมันตัดครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ให้ตรงเนี้ยมันว่างไว้จากนั้นนะคะให้ในเนี้ยมันมี4อันถึงฟาร์มเราจะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนั่นเอง เอาล่ะก็ไม่น่ามีอะไรมากละมั้งไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะแล้วเจอกันบ๊ายบายทุกคนวันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะคะกับฟาร์ม amethyst ของเราเนาะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ